จะแม่นเฮ็ดกินง่ายๆนะจ้ะอีสานบ้านเฮานี่ เห็นบ่ เฮ็ดแบบจั่งซี้ก็แล้วคาบแล้ว แลงไปแล้วเด้อจ้านี่ เฮ็ดง่ายๆ ปลาก็อยู่ในสา ตะไคร้บักพริก ผักก็เก็บเอาอยู่ข้างบ้านข้างสวนเฮานี่ล่ะจ้า มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะจ้า อันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เย็บผ้าอีกหนึ่งวันค่ะ ได้เวลาทำกับข้าวแล้วค่ะ กับข้าวรอพ่อบ้านตอนเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้อาอิ๋งจะทำเมนูอะไรดีเอ่ย เดี๋ยวไปดูตู้เย็นค่ะ มีปลา รู้สึกว่าจะมีปลา เดี๋ยวทำ พอแล้วค่ะ วันนี้ตกเย็นแล้วค่ะ 4 โมงกว่านะคะ พรุ่งนี้ค่อยเย็บต่อเนาะ เดี๋ยวเปิดตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรบ้างอยู่ในตู้เย็น อันนี้ก็มีไข่ มีไข่นะคะ มีนม มีนม มีน้ำดื่มค่ะ นี่ปลา นี่มีปลา อันนี้ปลาตะเพียน ได้แล้ว นี่เป็นปลาบึก ปลาชะโด อันนี้เป็นปลากระยอน เหมือนปลาบึกหวานนั่นแหละค่ะ ได้แล้วค่ะ ปลาที่บ่อตัวเองนั่นแหละ ทำดีกว่า ได้แล้ว ถ่านไม้ขีดไม้ฮ้างจ้ะ ถ่านกากา มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ หมกปลา หมกหม้อแซ่บๆ จ้า นี่ค่ะ นี่คั่วเสร็จแล้วเด้อจ้า เอามาจากตู้เย็นค่ะ ปลาบึก ปลาบึกเฮาเลี้ยงเองจ้า อยู่ในสาเนาะจ้า นี่ อันนี้ก็คือบักพริกหน่วย ใส่บักพริกหน่วยนำ แล้วอันตะไคร้ ตะไคร้ส่วนหนึ่งเฮาเอามาสับๆ เป็นชิ้นๆ แบบนี้นะจ้า อีกส่วนหนึ่งเฮาก็สิตำ ตำสิได้เข้าเครื่อง บักพริกคือกันจ้า ใบบักกูดคือกันจ้า นี่เห็นปะ หมกหม้อค่ะ หมกหม้อเด้อจ้า หมกหม้อแซ่บๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้า นี่เห็นปะ นี่ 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 ปลาตอนงามงามเด้อจ้า นี่เห็นปะ นี่ เห็นบ่เพื่อนๆ เนี่ย ปลาสดๆ จากสาเฮา สาเฮาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ให้กิน ฟ้าวตำเครื่องก่อนจ้า นี่ เดี๋ยวมันสิบ่ทัน ถ่านสิเบิด ถ่านก่อน เอาไว้ใส่ไว้นี่ก่อนนะ ตำ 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 ตำตะไคร้ก่อน ตะไคร้ หั่น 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 ตะไคร้ก็หัวใหญ่ใหญ่ งามงาม ตะไคร้อยู่สวน เนี่ย ซอย ซอยไปแด่แล้วเมื่อกี้นี่ เคิกไปนิดนึง หลานไพร่มา หลานไพร่เพิ่นเอิ้นใส่ก็เลยเคิกไป ถ่านก็เลยสิเบิด ใส่ตะไคร้ใส่หลายๆ จักหน่อย หอมๆ เครื่องเยอะๆ จ้า เห็นปะ นี่ พุ้นน่ะ ใส่เครื่องหลายๆ ตำ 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 ตำก่อน ฟ้าวนำถ่าน นี่ ฮะนี่ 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 เฮาสิให้ ก่อนที่เฮาสิตำเครื่องให้มันแหลกก็แหลกไวเด้อจ้า ก็คือเฮาตำตะไคร้ก่อนเนาะ ตำตะไคร้ก่อนจั่งค่อยมาใส่บักพริก ใส่หัวหอม หอมบั่ว บักพริก บักพริก เก็บดูหลายบักพริกนะ มื้อนั้นเก็บบักพริกจากสวนนี่ น้องสาว น้องสาวขายก๋วยเตี๋ยวก็ให้มาเก็บเอา มื้อนี้พี่สาวก็มาจากอุดรค่ะ ก็เก็บบักพริก เก็บบักถั่ว เก็บบักแตงให้เพิ่น เก็บบักเขือ เก็บบักฮุ่งจ้า ของฝาก น้ำปลาร้าพร้อมไปตำ พี่สาวแท้ๆ เลยล่ะ พี่สาวคิงๆ เลย มาเพิ่นอยู่ในอุดร เพิ่นไปเลี้ยงหลานอยู่อุดร อยู่ในตัวเมืองจ้า อาอิ๋งก็อยู่บ้านนอก อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ห่างจากอำเภอเมือง 15 กิโลจ้า บ้านอาอิ๋ง อยู่บ้านขมิ้น ตำบลกุดสา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ 15 กิโล นี่แหละ หอมบั่ว ใส่หอมบั่ว ซอย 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 ซอยลงไป ฟ้าวนำถ่าน บ่ได้ไปเอาถ่านมาไว้อีก บ่ได้ไปเอาถ่านอยู่ในกระสอบมาไว้อีก แต่ว่าหมกหม้อ หมกหม้อนี่ได้สูตรมาจากพ่อบ้าน พ่อบ้านเป็นคนบ้านโซ่พิสัย แต่ก่อนก็ขึ้นหนองคายเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นบึงกาฬจ้า สูตรทางพุ้นเพิ่นว่าหมกหม้อใส่ผักชีลาว หอมบั่ว แล้วก็ใบหอมบั่ว ใบต้นหอมก็ได้จ้า แล้วก็ผักกระแยง มื้อนี้ก็เอาสูตรนี้ล่ะมาเฮ็ดแซ่บๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ จ้ะ บ่ต้องเฮ็ดไฟแฮง มันสิไหม้ เพราะว่าเราเฮ็ดน้ำเอาเจาะ น้ำน้อยๆ น้ำน้อยๆ จ้ะ กะปั่นก็ได้จ้า บ่ตำเอา ปั่นก็ได้ แต่ว่าปั่นน่ะ มันบ่หอมแหม บ่หอมคือเราตำใส่ครก จักเป็นหยัง ความรู้สึกเนาะ แต่ว่าปั่นมันก็สิสะดวกสบายกว่ากันอยู่ดอกเนาะ มันก็สิแหลกไว ก็สิบ่เมื่อยแขนเนาะ แต่ว่ามักตำ เอาละ ส่ำนี้ก็เอาละ มาหั่นนี่ มาเลย เอามาหมกหม้อคักแน่นะจ๊ะ นี่เลย เห็นบ่ โอ้ย ปลาจากสาจากนี่ของเฮาเนี่ย ปลาบึก ปลาบึกหวาย แต่ว่ามันบ่คาวเด้ มันบ่คาว มันหอม เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติ เฮากะหัวอาหารนิดหน่อย ข้าว ปลาบึกหวายเขามักกินข้าว ข้าวเหนียว ข้าวที่เฮาเหลือกิน ถอยออก ถอยครก ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่อง ทีนี้ปรุงเครื่อง น้ำปลาร้า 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 น้ำปลาร้าใกล้สิเบิดปุกแล้วตัวนี้ ใส่จักอยู่ประมาณจัก 3 ช้อน ของกองกะทินิดนึง กองขี้เหงื่อ เหงื่อห้ำใส่จักสี่ นัวพอดีเลยจ้ะ นัวพอดี นัวพอดีนะคะ นี่ แกงๆ จักหน่อย ซายๆ จักหน่อย ฮ้อนจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันมีห้ำ อีสานบ้านเฮาก็มักเฮ็ดใส่ห้ำเนาะจ้ะ ห้ำมาขั่ว มาขั่วเด้อจ้ะ นี่เลย ใส่ เห็นปะ นี่ เห็นบ่ คน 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 ใส่เกลือนิดหน่อย นิดหน่อยเด้อจ้ะ นิดหน่อย นิดหน่อยอีหลีจ้ะ นิดหน่อย เกลือสิเฮ็ดให้นัวแซ่บๆ นิดหน่อยอีหลีจ้า น้ำปลานิดหนึ่งอีหลีเด้อจ้า นิดอีหลี นิดๆ เยอะๆ พอมีความนัวความแซ่บนะจ้ะเนาะ หนักปลาแดก เพราะว่าเฮาหนักปลาแดก ผงชูรส ผงชูรส ผงชูรสก็สิใส่จัก 1 ช้อนชา 1 ช้อนน้อยๆ ใส่หลายกว่าเกลือกับน้ำปลาอีก ผงชูรสค่ะ นัวๆ นัวๆ เดี๋ยวๆ นี่ เอาเกลือ ลืม ลืม น้ำ เอาน้ำมาใส่ เอาหน่อย เอาเจ้า น้ำ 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 ปิดไว้จักหน่อย ปิดไว้จักหน่อยจ้า ฮะนี่ มาเตรียมผัก อึ๊บ ล้างครกจักหน่อยก็น่าเสียดายเนาะ เสียดาย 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 เสียดายความนัวของตะไคร้ ตักใส่ ตักใส่ในหม้อก่อน เสียดาย เสียดายเครื่องหอม นี่ เอาละ เตรียมตัว อันนี้ก็คือผักกะแยง ผักกะแยงปลูกใส่ในกระถางไว้จ้า ยามอยากเฮ็ดใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ใส่อ่อมกบก็แซ่บ แซ่บจ้า อันนี้หอมบั่ว หอมบั่วเฮาปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วเฮาเด็ดแต่ใบมากิน นี่ เอาใบ เก็บแต่ใบ บ่ต้องเอาหัว หัวเอาไว้คาหนานคือเก่าจ้า นี่แหละ ซอยกัน ใส่หอมทีหลังค่ะ ให้ปลาสุกก่อน เฮาค่อยใส่หอม อย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวมันสิเปื่อยโพด ถ้ามีผักกะแยงเราบ่ต้องใส่ผักอีตู่เด้อจ้า ถ้าบ่มีผักกะแยงจั่งค่อยใส่ผักอีตู่ ถ้าใส่ผักอีตู่ก็บ่ต้องใส่ผักกะแยง มันสิตัดกลิ่นกันจ้า มันสิบ่หอม นี่แหละ ใส่ได้คือกัน ใบแมงลักนี่จ้ะ มื้ออื่นก็สิได้ไปเอาบุญกฐินอีกแล้ว มื้ออื่นนี่ ใส่ผักหลายๆ ใส่ผักหลายๆ เบิ่งกันนะ เอาลงจักหน่อยๆ กันนะ พอได้กลิ่นหอม เอาลงจักหน่อยๆ กัน ค่อยๆ เด้อค่ะ ค่อยๆ เขี่ยลงข้างๆ ใส่พอให้ได้กลิ่นหอมจักหน่อย โอ้ ถ่านคือมากาดนี่ค่ะ เฮ็ดอันนี้สุกแล้วเสียดายถ่านเด้ อันนี้สิเฮ็ดจั่งใดนะ ถ่านคือมาฟดคักฟดแน่แท้ ว่าแต่ย้านแต่บ่ฟด เติมถ่านอีก มันเสียดายแฮงเด้อค่ะ โอ้ เอาช้อนมาชิมจักหน่อยก็ได้ ใส่ผักชีเลยค่ะ กินผัก มักกินผัก น้ำออเจาะ เขาเอิ้นว่าหมกหม้อ หมกหม้อน้ำออเจาะ ไปเอาช้อนมาซิมกันเด้อ ลืมเอาช้อนมา ซิมแล้วสิบ่เค็มนะ พอดีเลย แซ่บแล้ว เพราะว่าเคยเฮ็ดเด้ เคยเฮ็ดกะว่าใส่ปลาร้า 4 ช้อนมันสิแซ่บพอดี ถ้าสมมุติว่าเฮาอย่าเพิ่งใส่น้ำปลา ถ้าบ่นัวเฮาจะค่อยเอาน้ำปลามาเติมนำก้น สุกแล้ว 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 สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ใส่ผัก หอมผักกะแยง นี่แหละเขาเอิ้นว่าหมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อเด้อจ้า หมกหม้อจ้า แซ่บๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาร้า หอมๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว ปรุง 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 เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อึ๊บ ว้าย ถ่านยังแดงอยู่พุ้นน่ะ คักแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว พุ้นเนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ หน้าตา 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 ให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อน พุ้นน่ะ นี่เด้ เห็นบ่ เฮ้ย ใส่น้ำปลาร้านัวๆ หมกปลาหมกหม้อ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ จ้า นี่แหละจ้า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อร่อยมากๆ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่แหละ ปลาหมกหม้อจ้า นี่แซ่บๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ จ้า ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะจ้า คลิปนี้จ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอาเมนูแซ่บๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะจ้า สวัสดีจ้า